สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ กับผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัด Sukhothai นะครับ เพื่อทำการศึกษาและสำรวจ พืชพันธุ์ และก็สัตว์ป่าบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai ด้านในและด้านนอกกำแพงเมือง และชุมชนโดยรอบนะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์และนักวิชาการนะครับ ให้ความรู้ตามจุดต่างๆ ที่เราจะปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปนะครับ ทั้งนั้นเราก็จะจะทำความเข้าใจให้ผู้ประกอบการโรงแรมใน Sukhothai เพื่อเตรียมพร้อม สื่อสารกับนักท่องเที่ยวในอนาคตที่การท่องเที่ยวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะพาทุกท่านไป ชมบรรยากาศศึกษาไปด้วยกันเลยนะครับผม พร้อมครับ ไปเลย เดี๋ยว ผู้ประกอบการมากันครบแล้วครับ ก่อนที่เราจะเริ่มปั่นกิจกรรม เดี๋ยวเราไปฟัง อาจารย์บรรยาย จุดแรกก่อนว่าเราทำไมต้องมาเริ่มกิจกรรมนี้ที่วัดป่ามะม่วงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังอาจารย์ข้างในนะครับ ตามกันไปเลยครับ
ผมจะอยากให้ทุกคนลองใช้แอปพลิเคชันนี้ดูนะครับ
อาจารย์จะให้ทุก
ไฟล์ที่เขียนว่าฐานข้อมูลออนไลน์
คนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ว่าให้ใช้แอปพลิเคชันนะครับ
ฐานข้อมูลออนไลน์
เดี๋ยวเราไปดูว่าแอปพลิเคชันที่อาจารย์ ให้ให้เราโหลดหรือว่าให้เราใช้เป็นแอปพลิเคชันไหนนะครับเผื่อทุกท่านจะได้นำไปใช้นะครับ
ครับ อันนี้เนี่ยที่ที่อยากจะให้นำให้ใช้เพราะว่าผมเคยคุยกับพี่อีก แล้วก็บอกว่าเวลามีนักท่องเที่ยวมาอะไรเงี้ยครับเราอยากจะนำเสนอเรื่องว่าต้นนี้คือต้นอะไรดอกไม้นี่ที่คืออะไรสัตว์ที่เจอคืออะไรอะไรเงี้ย
ก็แอปพลิเคชันเมื่อกี้นะครับ ที่อาจารย์ แนะนำให้โหลดมาเพื่อศึกษาเรื่องพืช ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชัน iNaturalist นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยครับ เป็นโลโก้คล้ายๆเป็นนกตัวเขียวบินได้นะครับ เราก็โหลดมาใน Android หรือว่า iOS นะครับ พอโหลดเข้ามาเราก็จะถ่ายรูป พืชหรือว่า พืชพันธุ์ต่างๆ ที่เราจะอยากรู้ชื่อนะครับ เราก็ถ่ายแล้วเราก็จะกดว่าเขาจะบอกว่าเป็นชื่ออะไรนะครับ อันนี้คือกิจกรรมตรงนี้นะครับ ทุกคนก็เข้าใจละ เราก็จะได้รู้ว่า พืชพันธุ์ที่เราอยากรู้ชื่อนั้นนะที่อยู่บนพื้นนะคืออะไร โอเค เราไปจุดต่อไปเลยครับผม
ครับของต้นนี้ไว้ด้วยกัน แกตั้งชื่อว่าเป็นต้นไม้สามพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันนะสามชนิด ก็จะมีไทรนะครับ แล้วก็มีชิงชี่ ชิงชี่คือต้นเนี้ยนะครับ
ที่ใบใหญ่ๆสุด
ที่ใบใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็น
ต้นไทรชิงชี่
ครับแล้วก็เป็นข่อยครับ
แล้วก็ข่อย
เราไม่ได้จัดการแบบในปัจจุบันที่แบ่งเป็นโซนๆใช่ไหมครับ หมู่บ้านสวนอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันหมด เพราะฉะนั้นน่ะ นกอะมันก็อยู่กันหลากหลายเหมือนที่ผมบอกอะนกที่ชอบอยู่ริมน้ำก็อยู่ริมน้ำใช่ไหมครับ นกพวกเป็ดก็อยู่ในน้ำพวกนกที่เป็นนกกระจาบนกอะไรเงี้ยเขาก็มีที่อยู่ของเขามีบ้านที่เขาชอบที่เขาอยู่ของเขาอย่างเงี้ยครับ ยิ่งตรงไหนเนี่ยที่มีความหลากหลายของพื้นที่อ่ะมันก็ทำให้มีความหลากหลายของชนิด แล้วก็ชีวิตของเขามากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าเพราะฉะนั้นน่ะพื้นที่อะสำคัญมากเลย ถ้าเราปรับพื้นที่ให้เหมือนกันหมดนะครับ มันก็เหลือหมู่บ้านเดียว สัตว์ที่ใช้ก็อยู่ประเภทเดียวใช่ไหมครับ ชนิดก็จะน้อยลง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพื้นที่มันมีความหลากหลายมากโอ้ยมันมีแบบมีทุ่งนา มีทุ่งหญ้า มีน้ำมีอะไรครับ มีป่า มีผลไม้ ถ้าตรงนี้สมมติหน้าที่แบบมีผลไม้ มีลูกไทรอย่างเงี้ย มุมนู้นน่ะจะมีต้นไทรใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ หน้าที่มีลูกไทรออกหน้าร้อนนะนกตรงนี้ก็เยอะ มันก็จะอพยพไปเรื่อยๆนะครับ นกนี่เขาอพยพ ตัวนี้จะเป็นกระถินนะครับ
อ๋อ
กระถินตัวนี้บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามีประโยชน์เพราะเรากินยอดใช่ไหมครับ หรือว่าเรากินเม็ดมันได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเราแค่กินยอดที่แค่กินอะไรอย่างเงี้ย คือพอมันพอนานๆเข้าครับ ปัญหาเกิดคือว่ามันมันแพร่เร็วมากนะครับ อันนี้เป็นอันนึงนะครับ แต่ยังไม่เข้ากับไมยราบยักษ์นะครับ ไมยราบยักษ์เนี่ยจะกำจัดยากมากด้วยฆ่ามันให้ตายยากมาก คือว่าวิธีกำจัดที่ดีที่สุดอะครับ คือต้อง ตัดให้ถึงโคนแล้วก็เอาดินกลบ นะครับ
ก็ ผ่านมาได้สองสามจุดแล้วนะครับ ก็อาจารย์ก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับว่า บางจุดก็น่าสนใจในเรื่องของพืชพันธุ์หรือว่าการใช้แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ บางจุดก็คือ ระบบนิเวศเรื่องสัตว์ต่างๆนะครับ ก็น่าสนใจ แล้วก็เมื่อกี้นะครับที่จอด ตรงโค้งของ คูเมืองนะครับ ก็พูดถึง พืชอย่างกระถินหรือว่ามายาลาบยักษ์ที่เป็นพืชลุกลามนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ จำกัดพื้นที่ให้เขาหรือว่าไม่ดูแล มันก็อาจจะลุกลามไปให้ทั่วนะครับ ก็ทำให้ระบบนิเวศเสียนะครับ หรือพื้นดินเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนข้างในอุทยานนะครับ ว่าอาจารย์จะพาไปชมหรือว่าไปดูอะไร เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ
อย่างป่าสักตรงนี้นะครับ สำรวจแล้วเนี่ยปีประมาณสักสองสามร้อยต้นเนี่ยณตอนนี้นะครับผมอยากจะเล่าว่าในอากาศที่เราหายใจอยู่เนี่ยเราเหมือนกับว่ามันมีออกซิเจนเยอะนะแต่จริงๆออกซิเจนมันน้อยมากเลยนะครับ ส่วนมากก๊าซที่อยู่ในอากาศส่วนมากเนี่ยเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วคนที่ผลิตออกซิเจนที่เราหายใจเนี่ยคือต้นไม้ นะครับทีนี้เขาก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปครับ แล้วก็ไปผลิตเป็นเนื้อเยื่อของเขาเองนะครับเขาถึงบอกว่าเป็นการเก็บกักคาร์บอนเพราะว่าเขาเอาคาร์บอนเข้าไปสังเคราะห์เป็นเนื้อหนังของเขานะครับทีนี้ยิ่งต้นไม้ที่โตเร็วเท่าไหร่นะครับโตเร็วเท่าไหร่เนี่ยนะครับเขาจะยิ่งต้องการคาร์บอนเยอะเหมือนเราต้องการกินข้าวเยอะๆทำให้ตัวใหญ่ๆเนาะถ้าต้นไม้ที่โตแล้วอย่างถ้าเทียบกันกับต้นมะม่วงตรงเนี้ยเหมือนเมื่อกี้ที่น้องบอกว่าหกสิบเจ็ดสิบปีละตรงเนี้ยการดูดซับคาร์บอนจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับเหมือนเขาแก่แล้วอ่ะเขากินคาร์บอนเข้าไปได้น้อย แม่นุกนะ มีนกยางเปียนกยางเปียจะมีเปียข้างหลังเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็
ใช่ มันเคยเห็น มันมีข้างหลังหงอน
ใช่มันจะมีเหมือนมีหงอนอย่างนี้แล้วก็หน้าผสมพันธุ์อ่ะถ้ามองด้วยกล้องอ่ะสวยมากตามันจะป้ายสีอายแชโดว์สีสีม่วง เออสีม่วงนะครับแล้วก็ข้างหลังอ่ะ
แหมมันเป็น detail มันเลยเนาะ
มันจะมีขนเหมือนนกยูงอะครับ
ขยะสีดำถุงหนึ่งด้วยนะตะเพชร
เอาจริงๆผมมีรูปด้วยที่ผมส่งให้พี่อิงไงในรายงานมันจะแบบอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนนกยูงครับพอหน้าผสมพันธุ์นกพวกนี้จะสวยมาก อันนี้ถ้ามองว่าเป็นจุดขายก็เป็นจุดขายนี่ยังไม่หมดนะครับมียางโทนใหญ่ยางโทนน้อยมี
เยอะมาก
นกเยอะมากครับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยหน้าผสมพันธุ์สวยนะครับคือเป็นนกที่สวยเลยแหละนะครับ อันนี้เป็นจุดขายในจุดหนึ่งผมเห็นสังเกตนักท่องเที่ยวเมื่อกี้เขาก็มาถ่ายรูปเนาะแต่ว่าในจุดที่อันตรายอ่าอันนี้ผมมองสองมุมนะในจุดที่อันตรายอะครับเมื่อกี้ก็คุยกันพี่หน่องก็ก็บอกว่ามันกรด มันแน่นอนมันอาจจะมีปัญหาเรื่องกับโบราณสถานอันนี้ท่านท่านผอก็ก็เพราะว่าเป็นห่วงอยู่ว่าตอนนี้อยู่ทางนู้นไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ถ้าถ้ามันเริ่มขยับมาครับแล้วมันมาอึใส่โบราณสถานเนี่ยมีปัญหาแน่เพราะว่าอือว่าเป็นกรดนะครับ ก็ตรงนี้มีพระแท่นนะครับ พระแท่นตรงนี้เขาสันนิษฐานว่านี่จากการศึกษาของของมหาลัยศิลปากรนะครับว่าพระแท่นตรงนี้ที่ท่านสร้างเนี่ยคือจำลองมาตั้งแต่เมืองราชคฤห์ที่อินเดียครับ เขาบอกว่าในพุทธประวัติคือพระเจ้าพิมพิสารได้ตรัสรู้กับพวกพวก พวกเอ่อชาวบ้านกับชาวเมืองนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านมานั่งนั่งเทศนาบนพระแท่นนะครับที่เมืองราชคฤห์แล้วก็อยู่ท่ามกลางป่าตาลอันนี้ท่านก็เลยจำลองมาตั้งแต่อินเดียครับมาไว้ที่ Sukhothai แล้วก็เป็นแท่นที่เอาไว้ให้พระนั่ง บ่อเล็กๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในบ่อนี้นะครับตลอดทั้งปีเลยอ่ะมันมีสิ่งมีชีวิตในนี้เยอะมากเลยนะครับทั้งแมลงน้ำทั้งกบอะไรเงี้ยเต่าปูนะครับ ตรงตรงบ่อตรงนู้นน่ะเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันมีบัวบัวแดงอยู่ตอนนี้มันยุบลงไปนะครับแต่พอมันไม่มีบัวแดงอ่ะกลายเป็นว่าตรงนั้นน่ะแม้กระทั่งเป็ดผีครับถ้าช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อยๆครับเขาก็มาใช้ประโยชน์นะครับแล้วถ้าเราตักดูเนี่ยในนี้ครับจะมีต้นไม้อันนึงที่น่าสนใจคือผัก นะครับผักมันชื่อไอ้ไอ้ไข่น้ำหรือว่า
ที่ว่าให้เราเอามากินอ่ะ
เนี่ยเนี่ยครับเนี่ย อันนี้คือกินได้นะครับ พี่อีกให้ไอเดียนะพี่อีกสนใจ
กินได้
อันนี้กินได้นะครับ
แต่ต้องล้างต้อง
อันนี้กินได้ก็คือล้างให้เรียบร้อยนะครับ
ไข่น้ำเนี่ย
ผำเนี่ย
ไข่น้ำอะไม่กินเหรอ
ไม่อันตรายเรื่องเรื่องของพยาธินะครับแต่ถ้าเป็นผำที่ขึ้นอยู่นำตามพื้นที่บ้านเรือนทั่วไปไม่มีปัญหานะครับแล้วก็
กิน ไม่รู้ แล้วที่มันอยู่ใกล้พื้นที่เกษตรล่ะ
ใกล้พื้นที่เกษตร เอ่อใกล้พื้นที่เกษตรอาจจะมีเรื่องสารหนูพี่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินอ่ะคือกินเนี่ยที่มันแบบมันไม่ใกล้พื้นที่เกษตรนะครับไม่ใกล้โรงงานอะไรเงี้ยครับเนี่ยโอเคนะครับอาจจะมีกลิ่นนิดนึงก็ล้างเอานะครับเรื่องพยาธิไม่เด่นเรื่องแหล่งน้ำแต่ว่าเราไม่ได้เล่า
ไม่ถ้าน้ำมันสะอาดจริงมันจะมี
story ของแหล่งน้ำ มากนักนะครับมีเรื่องของพวกแมลงน้ำเรื่องของนกน้ำเรื่องของพืชน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราขยายตรงนี้ได้เนาะผมว่ามันก็จะเป็น story ใหม่ของพื้นที่นะครับแล้วก็ความสวยงามเวลาแบบเจดีย์สะท้อนแหล่งน้ำนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับคือเราเล่าได้
ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับค่ำแล้วครับก็ คลิปวันนี้ก็จบลงนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้สาระสำคัญบ้างเป็นบางช่วงบางตอนนะครับแล้วก็บรรยากาศตอนเย็นๆ ของ Sukhothai หรืออุทยานประวัติศาสตร์สวยมากๆครับ ก็ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มาเที่ยวชมมา Sukhothai นะครับขอบคุณอปทสี่ด้วยนะครับ ที่จัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมาอีกนะครับผมติดตามกิจกรรม ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ